5 ออปชั่นหากอเล็กซานเดอร์ อิซักย้ายทีมซัมเมอร์นี้ หัวหอกทีมชาติสวีเดนโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นให้กับทัพสาลิกาดง โดยตะบันไปถึง 23 ประตูจากการลงเล่นทุกรายการให้กับต้นสังกัดฤดูกาลนี้ที่สำคัญเขาเป็นหนึ่งในแข้งคีย์แมนสำคัญที่ช่วยให้นิวคาสเซิลคว่ำลิเวอร์พูล 2-1 คว้าแชมป์คาราบาวคัพซึ่งเป็นโทฟี่แรกในรอบ 70 ปีของสโมสร แน่นอนว่าผลงานของอิซักทำให้ทีมยักษ์ใหญ่ต้องการตัวไปร่วมทัพแต่กระนั้นนิวคาสเซิลก็พร้อมที่จะสู้เต็มที่เพื่อรั้งตัวนักเตะชาวสวีดิชให้อยู่สานต่อความสำเร็จต่อไป โดยถึงขนาดประกาศก้องไม่ว่าข้อเสนอจะมหาศาลมากแค่ไหนก็ไม่คิดขายแข้งรายนี้ออกไป ดังนั้นในตอนนี้น่าจะมี 5 ทางเลือกให้อิซักได้พิจารณา เพราะหลังจบฤดูกาลนี้เขาคงต้องคิดให้ถี่ถ้วนว่าจะตัดสินใจกับชีวิตบนถนนสายฟุตบอลยังไง 1. อาร์เซนอลแสดงออกอย่างชัดเจนว่าต้องการตัวอิซักไปร่วมทัพเนื่องจากทัพปืนใหญ่ต้องการผู้เล่นหมายเลข 9 หรือหน้าเป้ามาเสริมแกร่งอย่างมากและนักเตะรายนี้เหมาะสมที่สุด หัวหอกชาวสวีดิชเคยตะบันประตูใส่ปืนใหญ่มาแล้วในซีซั่นนี้ครั้งแรกแมตช์ชนะ 1-0 ที่เซนต์เจมส์ปาร์คและอีกครั้งในเกมถลุง 2-0 ที่เอมิเรตส์สเตเดียม ซึ่งทั้งสองเกมนั้นชี้ให้เห็นถึงการขาดตัวเลือกในแนวรุกอย่างเห็นได้ชัดของอาร์เซนอล จริงๆแล้วเดอะกันเนอร์พยายามที่จะเซ็นสัญญากับอิซักตั้งแต่ช่วงตลาดพ่อค้าแข้งรอบ 2 เดือนมกราคมแต่ไม่ประสบความสำเร็จเนื่องจากเอ็ดดี้ฮาวนายใหญ่เดอะแม็กพายยืนกรานว่าไม่ยอมให้สโมสรขายนักเตะคนสำคัญรายนี้เด็ดขาด